ตอนนี้นะครับเราอยู่ที่ฮ่องกงดิสนีย์แลนด์นะครับ มาบิวความอินก่อนที่จะไปดูหนัง Marvel นะครับ เรื่อง Thunderbolts นะครับ ที่เป็นเขาเรียกว่าการรวมตัวของวายร้าย แต่ต้องมาเป็นฮีโร่นะครับผม
ในหนังเรื่องนี้เนี่ยผมติดตามรอดูมากๆ เพราะว่ามีตัวละครที่ผมชอบเยอะมากๆ อ่ะยังมีเยเลน่าอย่างเงี้ยน้องสาวแบล็ควิโดว์ซึ่งทักษะการต่อสู้นี่ไม่ต้องไม่ต้องพูดถึงสุดยอดอยู่แล้ว แล้วก็จะมี Winter Soldier ซึ่งก็จะเป็นบักกี้ครับผม แขนเหล็กแขนกล Is that Bucky? ใช่ แล้วอีกคนหนึ่งจะเป็น Red Guardian Red Guardian เนี่ย
อ่า
โอ้โห ตัวพ่อเลยฮะอันนี้คือมาแบบดุร้าย
อ่า มีตัวนี้ด้วยมีบ๊อบด้วยใช่ไหม
อีกตัวหนึ่ง ใช่ บ๊อบเนี่ยต้องดูว่าจะมีความสามารถพิเศษอะไรบ้าง
เรื่องนี้เนี่ยก็จะมีตัวละครที่ดุดุร้ายๆ bad bad เต็มไปหมดเลย ก็จะมารอดูซีนแอคชั่นว่ามันจะเท่
ใช่
มันจะมัน มันจะเดือด มันจะอ่าไฟลุกสักแค่ไหนเออ
แต่ตอนเนี้ยก่อนที่จะไปดู
ครับผม
เรามาวัดความแบบร้ายของแต่ละคนกันเลยดีกว่า
อุ้ยผมไม่ค่อยจะร้ายเท่าไหร่
เฮ้ย ผมว่าก็จะร้ายเท่าไหร่เหมือนกันนะครับ ไปไปดูเถอะ
จริงเหรอครับ โอเค ง่ายมากเลย คือผมไม่ต้องใช้ร่างกายเลย ผมอยู่เฉยๆ ผมก็สามารถทำให้คุณขับได้ ผมจะเล่านิทานให้คุณฟัง
โอเค
วันหนึ่งเนี่ยผมเดินเข้าป่า ไปเอาสบู่มาถูบู <laughs> เอาสบู่มาถูมือ <laughs> เอาสบู่มาถูมือ <laughs> ไม่ยากเลย เดี๋ยวผมจะอ่าสิงร่างเยเลน่าน้องสาวแบล็กวิโดว์ก่อน
โอเค เริ่มเลยนะ สาม สอง หนึ่ง โค้ชครับ ผมมีอะไรจะมาบอกคุณ ผมเนี่ยนะ
สิงร่างเยเลน่า
เป็นยีเลยนะ ไม่รู้จะพูดอะไรอ่ะ เออเจ้าสูดูดู
ผมเพิ่งเล่นเอา
โอเคลาละ
มา ครับผมสำหรับผลสรุปนะครับ ผมจะให้คนดูทุกคนนะครับเป็นคนโหวตว่าใครไลค์กว่ากันนะครับโฟร์กดหนึ่งเจมีไนน์กดสองนะครับ
ครับผม ตอนนี้ยังตัดสินไม่ได้ว่าใครเนี่ยจะร้ายที่สุด แต่ว่าที่ร้ายที่สุดแน่ๆเนี่ยจะอยู่ในหนังที่มีชื่อว่า Thunderbolts อย่างแน่นอนนะครับผม
อยากมาสนุกที่ฮ่องกงดิสนีย์แลนด์แบบพวกเรานะครับ ดูหนัง Marvel ที่ เอส เอฟ เท่านั้นนะครับ
ครับสามารถมาดู Thunderbolt กันได้นะครับใน SF Cinema นะครับ ซื้อ สอง ที่นั่งนะครับผมได้ลุ้นแพ็กเกจนะครับ มาฮ่องกงดิสนีย์แลนด์นะครับผมพร้อมที่พักด้วย สอง วัน สอง คืนครับ
ครับผมจำนวนทั้งหมด ห้า รางวัลเท่านั้นนะครับผมตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤษภาคมครับ
ครับผมสามารถไปดูเรื่องนี้นะครับ Thunderbolts กันได้นะครับใน SF Cinema ในวันที่ หนึ่ง พฤษภานะครับ วันแรงงานแห่งชาตินะครับผม เจอกันครับ
บ๊ายบาย